เอาเลยฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Ringingz นะฮะ วันนี้เราจะเล่นเกม Age of Empire Asia Dynasty ภาค 3 กันนะครับ นี่ วันนี้ก็นะครับเราจะเล่นเป็นญี่ปุ่นนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมเล่นไปนะฮะที่เป็น ญี่ปุ่นใช่ไหมและตอนนั้นเนี่ยเรายังอยู่ในขั้นตอนของการแนะนำเกมอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ อยู่ในขั้นเรื่องของการเรียนรู้นะฮะ เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่เรียนรู้อะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะมาบุกกันเลยดีกว่า โอเค ก็ในครั้งนี้เนี่ยผมอยาก จะให้เกมเนี่ยมันเป็นแนวของสงครามเอเชียนะฮะ ก็จะมีในภาคเอเชีย Dynasty เนี่ยก็จะมีเป็นญี่ปุ่นจีน แล้วก็ อินเดียนะครับสามประเทศนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะลบแค่นี้ก่อนละกันนะครับ นี่แผนที่นี่เอเชีย map เลยนะครับ ยุคนี่ยุคเป็นที่แบบยุค stand ไอ้ผมที่แรกผมว่าจะเอา standard ทีนี้ผมคิดไปคิดมาถ้าเราโมแต่เสียเวลาไปนั่งอัพยุคเนี่ยผมก็สร้างทหารไม่ทันคนอื่นเขานะครับ แล้วมันจะทำให้เกมเนี่ยกินระยะเวลานานขึ้น ผมก็เลยเป็นยุคสุดท้ายไปเลยนะครับ เพราะว่า ทุกท่านคงจะเห็นญี่ปุ่นแล้วนะครับ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะผมก็ชอบญี่ปุ่นเลยนะครับอ่ะ โอเค เมื่อพร้อมแล้วนะครับข้อเสียของเกมนี้เนี่ยมันเวลาเราเลือกประเทศไหนแล้วเนี่ยประเทศนั้นก็จะหายไปเลยนะครับมันจะไม่สามารถเลือกซ้ำได้โอเคอ่ะ งั้น เอ้ยแต่ผมว่าทุกท่านเห็นผมเล่นญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยก็เคย เห็นเล่นญี่ปุ่นไปแต่แสดงว่ายังไม่เห็นจีนใช่ไหม ผมก็อยากเล่นจีนนะแต่วันนี้ยังแล้วกันไว้คราวหน้าโอเคเกมนี้เนี่ยมันจะถูกกำหนดให้เป็นแบ่งเป็นทีมนะครับห้ามเล่นเป็นคนเดียวนอกจากว่าจะมี3ทีมเท่านั้นนะครับถึงจะ เล่นได้เป็นคนละทีมถ้าเป็น4ทีมขึ้นไปเนี่ยมันจะแบ่งให้เป็น2-2เนี่ยแหละฮะเกมนี้มันต้องมีพันธมิตรนะครับงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับผมไป แผนที่จะเป็นอะไรเอ่ยเยสแผนที่เป็นอินโดนีเซียนะครับผมอินโดเอ้ยไม่ใช่อินโดไชน่าหรือว่าเวียดนามนั่นเองนะครับ อินโดไชน่านะครับอ่ะ แน่นอนครับว่าญี่ปุ่นเรานะฮะก็ต้องนี่เลย สร้างคนออกมาได้เยอะนะครับอินโดไชน่านะฮะแผนที่นี้ หรือว่าเวียดนามนะครับเป็นแผนที่ข้างๆเวียดนามนะฮะ เดี๋ยวเราเอาคนไปหาจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่มันรังของอะไรเนี่ยบีเวอร์ปะเนี่ยหรือว่าพังพรหรือว่านาคทะเลเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นมีลิงเฝ้าอยู่นะครับมีลิงบาบูนเฝ้าอยู่นะครับงี้เราต้องเอานี่เลย ไปเก็บของมา เป็นเหล่านักล่านี่สามารถเก็บของได้รู้สึกดีเลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็มาสร้างเป็นสถานที่เอาไว้ ประดับประดาไปด้วยอาหารก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ที่เหลือมา หาล่าอาณานิคมก่อนดีกว่าตรงนี้มีช้างนะครับนี่เป็นช้างเหมือนช้างไทยเลยนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในเอเชียของเราใช่ปะ มีศัตรูนะครับมา เจอเราแล้วก็เจอจากัวด้วยนะฮะ Black Panther นะครับฮีโร่มาเวล <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> กอบโกยขึ้นมาเยี่ยม ตรงนี้ก็เป็นเสือเบงกอลนะครับเสือแห่งอันนี้เลยเสือแห่งอะไรนะประเทศอะไรวะอินเดียใช่ไหมโอเคตรงนี้ก็หานี่ไปตัดนี่ดีกว่า ขุดหินขุดหินที่เหลือก็มานี่ปาฟึบแล้วก็สร้างโคนออกมาเยี่ยมเป็นไงเสือเบงกอลฆ่าได้ไปตบโกยเฮ้ยมันจะมาแย่งเราวะ อุ้ยแม่งสตันเราเลยยัดเคหวดกันแล้วจังหวะนี้หวดกันแล้ว โหแม่งแย่งเราหน้าด้านๆเลยยัดเคยังโกง นะครับเราอุตส่าห์เจอนะฮะอ่ะมาขุดหน่อยขุดหน่อย อีกชิ้นรุ่นเดือนนี้ ตรงนี้เดี๋ยวมาหาข้างบนหน่อยดีกว่านะครับมาฟลืบตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เราสามารถสร้างคนออกมาเสร็จแล้วไปมาแบ่งหน้าที่กันตรงนี้มาหาอาหารต่อดีกว่านะครับ เราต้องหาของที่เป็นกากบาทไว้นะครับเป็นสมบัตินะครับเราต้องล่าเราต้องเน้นล่านะครับ5 ฟู5 ฟูแล้วนะครับตอนนี้คนเต็ม110คนใช่ไหมมาสร้างบ้านให้มันลึบลับลึบลับไว้ก่อนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเกาะฝั่งเดียวนะครับใช่หรือเปล่า ไม่มีพื้นที่การค้าด้วยนะฮะ เจอเงินได้ดีมากนะครับ มาสำรวจเกาะก่อนแล้วกันนะครับ สร้างบ้านออกมาให้สวยงามนะครับตามท้องเรื่องต่อมาแล้วก็ต้องสร้างโรงนี้ด้วยไปนะครับเราจะได้เอาไว้ทำการค้านะครับตรงนี้มีจระเข้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ครับลิซ่าร์ดนะครับหรือว่าตัวเหี้ย <laughs> ตัวเหี้ยนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับมีอะไรเฝ้าหรือเปล่ามีลิงอีกแล้วนะครับกอบโกยไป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  go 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 ไปเอาทรัพยากรก่อนแล้วกันนะครับรู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีการขวิดเกิดขึ้นนะฮะ ต้องเอาทหารม้าไปหวดมันหน่อยดีกว่า โอ้โหมันบุกเราอย่างรวดเร็วมากนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ผมไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะเอาวะเอาวะ พังไปแล้ว เรียกคนเข้าบ้านเรียกคนเข้าบ้านก่อนเรียกคนเข้าบ้านก่อนนะครับเอาทหารม้ามาถึงก่อนแล้วกันนะฮะ ทหารม้าจะเสร็จยังเนี่ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเท่านั้นอีกนิดนึงเท่านั้น อินเดียมาแล้วอีมึงห้าวเป้งใช่ไหมฮะห้าวเป้งใช่ไหมฆ่ามันโอ้ยทหารม้าเราจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับโอ้โหนี่ต้องเอาฮีโร่กลับบ้านช่วยแล้วนะฮะ ฮีโร่กลับบ้านมาช่วยเร็วๆฮีโร่ต้องกลับบ้านแล้วฮีโร่ต้องกลับบ้านแล้วฆ่ามัน ยิงยิง ยิงตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย เรามา ฆ่ามันมันจะถล่มบ้านเราอย่างรวดเร็วเลยนะครับอะไรวะเนี่ยยังไม่ทันทำไปเลยก็จะแพ้แล้วเนี่ย stun ใส่มัน ยิงใส่คนยิงใส่คนยิงใส่คนบ้านจะพังแล้วบ้านจะพังแล้ว โอ้โหช้างมันโหดมากอ่ะพูดเลย ตรงนี้ตรงนี้ หลุมตบมันหลุมตบมัน ตรงนี้เป็นไง ลุมฮีโร่มาหน่อยดิห้าวเป้งเหลือเกินนะครับรู้สึกว่ามันจะห้าวเป้งนะฮะเราไม่สามารถสร้างได้เนื่องจากว่าขาดไม้ถึง600ด้วยกันนะครับ เย็ดเคอย่างเยอะอ่ะโอ้โห เราจะผ่านวิกฤตการณ์ล่มสลายครั้งนี้ไปหรือเปล่านะครับมา ในเมื่อล่มสลายอย่างนี้เราต้องช่วยกันสร้างนะครับต้องช่วยกันหาไม้หน่อยดีกว่านะฮะแล้วขุดมาไม้จะขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะตอนนี้มีซามูไรนะครับเราไม่สามารถ สร้างของป้องกันตัวเองได้เลยนะฮะโอ้โหมันทำให้เราเสียเปรียบแล้วนะเนี่ย เอาละไม่เป็นไรเราสร้างใหม่ได้ปั๊บมันมาอีกแล้วครับผมมันมาอีกแล้ว แหมรอบนี้มาเป็นปืนใหญ่เลยครับ หวดมันหวดมันตบมันตบมัน ทหารธนูต้องช่วยกันนะครับ ฆ่ามัน ไม่มีทหารมาออกมาช่วยนะฮะจังหวะนี้พวก assassin ออกมานะครับ assassin ออกมาเต็มเลยนะฮะ ทหารนี่ไอ้พวกช้างลุมฆ่าช้างมัน นั่นแหละทำให้มัน stun ได้ไหมเนี่ย ทำให้มัน stun ได้ไหม ไม่ได้ครับตายไปหนึ่งนะครับตายไปอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง นั่นแหละเยี่ยมมันฟื้นอีกแล้วมันฟื้นแล้วมันฟื้นแล้วมันฟื้นแล้ว มันทุบเราอย่างเดียวเลยตายอีกทีนั่นแหละโอเคเรียบร้อยครับมาสร้างได้แล้ว โอเคเอาชีวิตรอดไว้ก่อนดีกว่า ตรงนี้อ้าวรู้สึกว่ามันจะเต็มคนสร้างเต็มแล้วนะฮะมาฝั่งนี้ สร้างเกินเยอะไม่ได้อีกนะครับอ้าวซวยเลย ตรงนี้เจ็บบาดเจ็บหนักนะครับช่วยเขาด้วยเขาไม่ไหวแล้วนะฮะ ตรงนี้สร้างได้แล้วเรียบร้อยนี่ครับแล้วก็สร้างทหารมา แล้วก็ต้องสร้างเอาหาไม้ตรงนี้ต้องหาไม้ไม้คือสิ่งจำเป็นและสำคัญมาก ไหนรอฟื้นให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับเราค่อยว่ากันใหม่นี่เอาทหารนี่มาแล้วก็ซามูไรนะครับซามูไรสำคัญมากประชาชนก็สำคัญนะครับ
のご加護の
เอาไม้ออกมาเอาไม้ก่อนเอาไม้ออกมาเยอะก่อนนะครับซามูไรออกมา ต้องการป้องกันประเทศแล้ว
なんなりと
อ่ะ
そちらへ。
แล้วก็ต้องหาอาหารนะครับตอนนี้เรายังขาดแคลนอาหารเป็นอย่างมากเลยนะฮะถ้าจะป้องกันตัวเองไม่ได้นี่นะครับบทค่อนข้างยากนะครับ อ่ะได้ซามูไรออกมาแล้ว อย่างน้อยก็ได้ออกมาป้องกันบ้านเมืองแล้วครับ ประชาชนออกมาหน่อยประชาชนออกมาต้องสร้างโบสถ์หน่อยแล้วนะครับจะได้มี สิ่งไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ประชาชนเรานะครับจะได้มีเครื่องป้องกันตัวนะครับนี่ ที่เหลือเป็นไงบ้างนะครับ มาแล้วไดเมียวคิโยมาสะนะครับเอาละ ไดเมียวเรามาแล้ว1คนนะครับตรงนี้เราอะไรเนี่ยไม่สามารถสร้างได้เหรอติดสัตว์นะครับเอาฤดูติดสัตว์นะครับผสมพันธุ์กันแล้วไงล่ะ ไม่ได้นะครับงั้นไม่เป็นไรถล่มไปนะครับแล้วก็สร้างที่อื่นซะตรงนี้แล้วกันนะฮะมาแล้วก็มาขุดเจาะหินหน่อยดีกว่า ไปขุดเจาะหินเลยนะครับที่เหลือ เอาละเราสร้างได้แล้วนะครับแล้วสร้างโรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน นี่ตรงนี้ มาโอเคได้อยู่ใกล้ๆกันไว้นะครับศัตรูเริ่มขยับขยายพื้นที่ของตัวเองแล้วนะฮะจังหวะนี้ เราต้องสร้างบ้านเมืองของเราเพิ่มบ้างนะครับ ผมจะสร้างตรงนี้แล้วกันนะฮะนี่ทั้งสองที่นะครับทหารม้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อกองทัพเรานะครับ เอาเจาะหน่อยดิทำงานหน่อย
なんそちらへ。
โอเคทำงานไป ต่อมาออกมานะครับเอาตอนนี้รู้สึกว่าคนเราจะเต็มแล้วหรือเปล่านะครับต้องสร้างบ้านคนเพิ่มนะฮะ ตรงนี้สร้างไม่ได้แล้วนะครับต้องสร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ มาสักสี่หลังนะครับนี่โอเคสี่หลังครบแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะที่เหลือมาขุดเจาะหินหน่อยดีกว่านะครับหินคือสิ่งสำคัญนะครับเอ้ยไม่ใช่เงินพูดผิดนะครับ แล้วก็ไม้ไปทำไม้ทำเหมืองหน่อยนี่มา อาหารคือเราสามารถหาได้แบบเรื่อยๆนะครับไม่กลัวไม่กลัวศัตรูเองนี่ก็เริ่มไม่บุกแล้วนะครับน่าจะบุกสีอื่นนะฮะ ตรงนี้หาเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาหาตรงนี้เพิ่มดีกว่านะครับหาหินเพิ่มให้เยอะที่สุดนะครับ ต่อมาเราต้องสร้างคนเพิ่มปั๊บ2ที่นะครับไม่เป็นไรครับผมเอาออกมาก่อนดีกว่านะฮะ ตรงนี้ต้องสร้างฟาร์มนะครับนี่ฟาร์มออกมา โอเคเราได้ฟาร์มมาแล้วนะครับ1พื้นที่นะฮะ ไปที่เหลือไปช่วยสร้างฟาร์มหน่อยดีกว่าไปเร็วๆ เหลือคนงานว่างไว้1คนดีกว่านะครับจะได้มีเวลาสร้างอย่างอื่นบ้างนะฮะตรงนี้ก็เป็นฐานสำหรับ อะไรนะติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกนะครับนี่โอเคขุดเจาะไปก่อนแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถเอาออกมาเป็นเงินดีกว่านะครับ ไปทำฟาร์มกันเยอะเลย ไปเร็วๆเข้าแล้วก็เอาออกมาอีกที่นึงนะฮะปั๊บ1ที่เยี่ยม แล้วก็เอาคนออกมาอีกนะฮะเราต้องการคนออกมาอีกนะครับชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายที่เราจะเอาคนออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นฐานของโชกุนนะฮะนี่เลยปราสาทของไดเมียวเรานะครับ ตรงนี้เป็นไงบ้างศัตรูเองนะครับช้างนี่นอนแบะออกมาอย่างนี้เลยนะฮะต้องเอาใบบัวปิดนะครับไม่งั้นจะส่งกลิ่นเน่านะ <laughs> เอาละตรงนี้สร้างออกมาอีกนะครับไปเร็ว เราได้ฟาร์มแบบทำเงินแล้วนะครับเอาศัตรูมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วสมุไรออกมาเร็วสมุไรไปสู้เร็วสมุไร เย้มันบุกเราอย่างหนักเลยครับรอบนี้ มันทำลายฐานเราโอ้โหไดเมียวเรานะครับไม่มีที่อยู่เลยนะฮะเอาใหม่ก็ได้มาสร้างโอเคศึกครั้งนี้เราชนะไปนะครับเป็นฝ่ายชนะอยู่นะครับเรายังชนะอยู่ ต่อมานะครับเราต้องสร้างอันนี้สามารถติดต่อการค้ากับโลกภายนอกได้นะฮะแต่เราก็ ไม่ดีกว่านะครับเลือกช้อยออกมานะครับเราจะติดต่อกับโปรตุเกสหรือเจแปนดีนะครับ ถ้าเราติดต่อกับโปรตุเกสเนี่ยเราจะได้นินจาใช่ไหมเราสามารถเทนินจาได้เอ้ไม่ใช่ติดต่อกับญี่ปุ่นนี่ครับหรือว่าทางบังคับกับตัวเองเนี่ยเราจะได้ยามาบูชิแล้วก็นินจาแล้วก็ชิโนบินะครับแล้วก็โรนินถ้าเราติดต่อกับโปรตุเกสนะครับเราจะได้พลหน้าไม้แล้วก็ คูลินนะครับแล้วก็ musketeer งั้นผมขอติดต่อกับตัวเองดีกว่า ไป ติดต่อกับประเทศตัวเองดีกว่านะครับดูดิว่าจะออกอะไรมาบ้างนะฮะฟลิปนี่โอ้โหโรนินนะฮะ อันนี้นินจาอันนี้โรนินหรือเปล่านะครับอันนี้ ยามาบุชินะครับโรนินนี่ชิโนบิอันนี้โรนิน ลองจัดโรนินออกมาก่อนดีกว่านะครับอยากรู้เป็นยังไงเหมือนกันไม่เคยสร้างนะครับโอเคเราเอาโรนินออกมาแล้วนะฮะ ตรงนี้ หินนี่หมดอย่างเร็วนะครับหรือว่าแร่นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ในเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราจะเอาปืนใหญ่ออกมาบ้างนะครับเดี๋ยวเอาซามูไรออกมาเป็นชุดสุดท้ายก่อนแล้วกันนะฮะ โรนินยังสร้างไม่เสร็จนะครับโรนินยังสร้างไม่เสร็จนะฮะไม้เป็นไงครับไม้ยังมีเรื่อยๆใช่ไหม ไม้เรายังสามารถหาได้เรื่อยๆนะครับค่อนข้างจะหาไวอยู่พอสมควรนะฮะตอนนี้ทรัพยากรเราค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับเราสร้างบ้านคนเพิ่มดีกว่านะฮะจะได้สร้างทหารได้แบบไม่จำกัดนะครับแต่มันก็จำกัด200คนนะครับแบบนี้ เอาละโรนินมาแล้วโอ้โหเค ไหนโรนินโอ้โหโรนิน นี่โรนินอยู่นี่นะครับ ยัดเคโรนินอย่างเท่เลยครับผมมันเป็นชุดอย่างนี้นะครับโรนินคือซามูไรที่ไม่มีนายนะครับหรือว่า ไม่สามารถป้องกันนายเหนือหัวตัวเองได้นะครับก็เลยหลังจากที่ไม่มีนายแล้วก็เลยต้องกลายเป็นโรนินนะครับซามูไรเท่านั้นนะครับถึงจะกลายเป็นโรนินได้ อ่ะตรงนี้เป็นไงบ้างเอาอาหารสินะเจ๋งเลยนะครับ ตรงนี้ขุดหาหินหาดินเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้เป็นไงครับเอาออกมารถยิงบ้านนะครับเป็นรถที่ดีมากคันหนึ่งเลยต่อมาต้องสร้างซามูไรนะครับนี่เอาออกมาครับผมซามูไรเยอะๆนะครับยิ่งซามูไรเยอะยิ่งดีนะฮะต้องสร้างบ้านตรงนี้เพิ่มหน่อยนะครับแออัดนิดนึงนะครับมันมาอีกแล้วผมนะฮะมาสอดแนมเราเฉยๆนะครับยังไม่มีอะไรมากนะครับในจุดนี้ ที่เหลือนะครับรู้สึกว่าคนจะเยอะเกินไปนะครับผมว่าเราเอาไปฆ่าตัวตาย จะได้เอาทหารมานะครับเป็นการแจกแต้มให้พอยคนอื่นด้วยนะเนี่ยโอ้โหโคตรใจดีนะครับ นี่เต็ม200เหมือนเดิมนะครับโอ้โหไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับเท่านั้นเลย แล้วนี่ก็เป็นฐานทัพทหารเรานะครับลองสร้างฐานไว้ได้เยอะดีกว่า นี่เอาออกมาไว้ก่อนให้เยอะๆนะฮะจะได้ มีหลายจุดให้เตรียมตัวนะฮะ เอาละ หลังจากที่เรามีหลายจุดให้เตรียมตัวแล้วนะครับเรา ต้องเอาทหารออกมาให้เยอะกว่าเดิมเท่านั้นเองนี่จังหวัดญี่ปุ่นเรานะครับต้องยิ่งใหญ่และทรงพลังอำนาจมากที่สุดนะครับออกมากองทหารม้าต้องเอาออกมานะครับเอาซื้อคนเต็มแล้วนะครับเสียใจด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรครับผมเราต้องการบุกแล้วนะครับจังหวะนี้มาทหารนี่เรา เย็ดเค ได้ยินเสียงเรือหางยาวไหมครับเรือหางยาวบินผ่านนะครับ <laughs> เรือหางยาวบินผ่านงงเลยครับผม ตรงนี้เป็นไงบ้างครับผมอุ้ยมีการจราจรเกิดขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะฮะมีการสั่งสมการขาย เอาละตรงนี้เราสร้างพื้นที่ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะประชาชนที่ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมผมว่าเราก็ต้องฆ่าตัวตายนะครับอ่ะอย่ารอช้าผม ไปฆ่าตัวตายเลยเฮ้อ ทหารมาต้องเอาออกมาบ้างนะครับทหารมาต้องเอาออกมาบ้าง มาฝั่งนี้ไปทำลายมันหน่อยดิไปจัดเลยนะครับ มีอะไรตรงนี้มา สมุไรออกมา กองนี้มาไป วิ่งไปเลย ประชาชนสองคน ประชาชนสองคนไปไหนวะนะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับไปด้วยแล้วกันนะฮะ อ่ะตรงนี้เราทำลายเรียบร้อยนะครับเราสามารถยึดได้นะโดยการเอาฮีโร่นะครับหรือว่าที่เป็นรูปดาวนะครับมาทำการยึดและจับจองพื้นที่เอาไว้นะครับประชาชนนี่ผมว่าคงไม่ต้องใช้แล้วนะครับไปตายซะตายนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนึกว่ามีอะไรนะฮะแล้วก็รูปดาวเราอยู่ไหนวะเนี่ยรูปดาวเราอยู่นี่นะฮะมาสร้างหน่อยดีกว่าไปได้ทำการค้ากับวัฒนธรรมตรงนี้นะครับอาบังตรงนี้หน่อยนะครับซูฟิมูสควาดอะไรสักอย่างนะครับ ช่วยกันสร้างหน่อยเร็วๆเข้าจะได้ทำการค้ากับเขาได้นะครับกองทัพเรือญี่ปุ่นผมขอไม่สร้างแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งอะไรนะครับเมื่อเทียบกับกองทัพอื่นๆนะฮะ เอาเรามาอับดุลลอฮ์หน่อยดีกว่าชาเลียนะครับ ฟืบ มาตรงนี้ไปเร็วๆเข้าตรงนี้เป็นกองกำลังที่2กองกำลังที่1มา ดูฝั่งนี้หน่อยเผื่อมีอะไร1 2สมมติจะมีการยิงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้พื้นสั่นๆนะฮะ เราต้องเจอกับอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับผมว่า ตรงนี้กลับมาเฝ้าดีกว่านะฮะ นี้ทหารม้านี้ทาคิดะนะครับทหารม้าแห่งทาคิดะ ตรงนี้เอาหวดแล้วหวดแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องหวดแล้ว เจอแล้วหวดแล้วครับผมโหประชาชนอย่างเยอะเลยนะฮะ เอาดิเอาดิ ต้องบุกแล้วบุกแล้ว มันฐานทัพอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหอยู่นี่ครับผมเจอแล้วเจอฐานทัพแล้วฆ่าประชาชนมันก่อนแล้วกันนะครับรถยิงนี่เรามาทำลายป้อมมันก่อนเลย เป็นไงเป็นไงที่มันไม่ค่อยบุกเราเพราะว่ามันยังติดลบกับสีข้างๆอยู่นะฮะ ฆ่ามันไอ้ประชาชนมันจะออกมาหวดกับเราครับผม ยิงไปยิงไปฐานทัพทหารมันยิง นั่นแหละเจ๋งตรงนี้เป็นไงทำลายทำลายช้างมาแล้วช้างมาช้างมา จัดช้างหน่อยเร็ว ตบช้างตบช้างให้ดิ้นนะครับศัตรูเองก็เหมือนจะมาหาเราหรือเปล่านะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นป้อมนะครับเป็นอาณานิคมของสีเหลืองหรือเปล่านะครับอู้พังไปหนึ่งนะฮะ บุกเลยโอเคเอาซามูไรไปเผาเมืองมัน โอเคเอาคนมาลุกลานเข้าลุกลานเลยนะครับ สีเหลืองเริ่มเหมือนขยับขยายพื้นที่ตัวเองแล้วนะครับ มีคนไปหลอยข้างหลังบ้านผมนะฮะชัดเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมมีทหารมาป้องกันเมืองอยู่นะฮะ นี่ไงครับผมจริงๆด้วยนะฮะเอาจัดมัน นั่นแหละเจ๋งโอเคฆ่าได้ก็ดีครับผม สีเหลืองแพ้ไปแล้วนะครับผมอย่างรวดเร็วนะฮะต่อมาเป็นสีม่วงนะครับที่มันบุกกันอย่างนี้เพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันไปปั่นป่วนสีเหลืองอยู่นะครับแล้วสีเหลืองเองก็เอากำลังพลมาทิ้งที่ผมอย่างรวดเร็วนะฮะ มาดูกัน ว่าใครจะชนะในรอบต่อไป โอเคกำลังพลที่หนึ่งกำลังพลซามูไร นำทัพไปก่อนเลยโอ้ยซามูไรบุก โอ้โหเผา บ้านเผาเมืองมัน ได้ไหม เรียบร้อยป้อมพังนะครับด้วยอำนาจแห่งซามูไรนะครับ ตรงนี้มีทหารมาป้องกันเมืองหรือเปล่านะครับไม่มีอะไรนะฮะเป็นโบสถ์คริสต์ธรรมดานะครับ มา หาศัตรูค้นหาศัตรูครับผมเจอแล้วเจอแล้วไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน ประชาชนนี่หนีกันอลหม่านหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นไง ตอนนี้เริ่มอพยพแล้วนะครับประชาชนเริ่มอพยพแต่ไม่ทันนะครับผมว่าไม่ทันแน่ๆ ไปอำนาจสมุไรเราแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับไม่กลัวสงครามแน่นอนตรงนี้มีการมาบุกหรือเปล่านะครับจริงๆด้วยนะครับ ทหารม้าเรา มา อย่า ทาดาคสึ โคเดวะบันไซ นี่ตบทหารมันนะครับ นั่นแหละฆ่ามันเรียบร้อยนะครับทหารม้าเราโหดมาก เนี่ยเป็นทหารที่สุดโต่งจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นไงบ้างเผาครับเรียบร้อยเผาไปเผาไป เอ้าเวนครับมันมาหลอยเรานี่ว่าโอ้โหโดนหลอยบ้านนะครับพังเลย แตกตื่นกันทั่วเลยนะครับเอาแล้วฮะ เอาออกมาก่อนออกมาก่อนบ้านมึงพังกูก็มึงก็พังกับกูอะเอา
何？
ไหวไหมเนี่ยประชาชนต้องหนีแล้วหนีเอาประชาชนที่พอหาได้หนีออกมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เอาซามูไรนะครับกลับมาบ้านซามูไรกลับบ้านเร็วซามูไรกลับบ้านเร็ว ไม่มีแต้มมาช่วยแล้วอ่ะเนี่ยเอาออกมาแล้วกันโอ้โหมันหลอยหลังเราอ่ะโอเคทำได้โกรธแค้นมากนะครับ เอาเราเผามันเลยที่เหลือ นี่โอเคทหารม้าเราทาเคดะ ไหวไหมเนี่ยซามูไรต้องกลับบ้านแล้วซามูไรต้องกลับบ้านแล้วนะ
要件は？
ระหว่างทางซามูไรก็เจอคนต้องฆ่านะครับ เอาว่างานนี้มีเจ็บกันแล้วนะฮะ หวดมันหวดมัน นั่นแหละทิมทิมทิม ทิมแทงทิมแทงตรงนี้เป็นไงครับฟันมันทำลายมันให้สิ้นนะครับ ถือว่าจะหมดหรือเปล่าหมดไหมหมดไหมโอ้โหเคแม่งมาหลอยหลังเราอะงงเลยเนี่ย หน้าไม้มันก็มานะครับจิ้มนั่นแหละเรียบร้อยสมุไรเพิ่งมาถึงนะครับเยี่ยมชนะ โอเคจบครับผม เป็นไงครับจบอย่างรวดเร็วนะฮะเกือบโดนร้อยหลังบุกนะครับมันก็มีถิ่นฐานเองตรงนี้เหมือนกันนะครับเย็ดแค่คนอย่างเยอะเลยนะครับ มันกำลังสร้างใหม่กันเต็มที่เลยก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเกมเอเชียเอ้ยไม่ใช่ Age of Empire Asia Dynasty 3 นะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับถ้าสนุกก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผมเกมอาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องรีบทำเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ฝนนี่เริ่มตั้งเขามืดครึ้มเนี่ยอาจจะโดนฟ้าผ่าได้นะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม